และ
ทิกกี้
คลอเอาท์
สปอตออน ดูเหมือนจะได้ผลนะ
การล่ายังไม่จบสำหรับซาฟารี มิราจ
นักล่าจะกลายเป็นผู้ถูกล่าแล้วซาฟารีที่รักลุยไหม ฮะ
นายนี่ใส่ชุดแดงจุดดำแล้วดูดีนะ ดูขับสีตาของนายดีอ้าว
ขอบใจมั้งนะ ชุดเธอก็เหมาะกับเธอดีแต่ถ้าเราไม่ออกล่าตอนนี้ได้ตกเป็นเหยื่ออีกแน่ เลดี้นัว
ใช่ใช่ถูกเผงเป็นเหยื่อแน่ เราไม่อยากตกเป็นเหยื่อถูกต้องแต่มันก็ขึ้นอยู่กับใครเป็นคนล่าด้วยแหละนะ <laughs> ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ได้แล้ว
แคตาคลิซึม
ฉันจะจับเมกาคูม่าที่ไม่มีตัวตนได้ยังไง
งั้นก็ลองจับนี่หน่อยเป็นไงล่ะบ้า
นี่อย่าคิดมาทำหน้าหล่อๆคู่หูฉันแบนตัดแต่นะ
อย่าอิจฉาไปซาฟารีก็จะบี้หน้าเธอให้แบนเหมือนกัน
นี่แบบนั้นมันผิดกฎฟิสิกส์นะ
ทำลายเครื่องมือฉันไปก็เท่านั้นพลังของฉันยังอยู่โดยเฉพาะพลังที่ไม่เคยพลาดเป้าหมายเลยสักครั้งการล่าเริ่มแล้ว
บอกแล้วว่ามาดูหนังกันเป็นความคิดที่ดี
ชุดฉันคงทำให้เธอมีความคิดแปลกๆนั่นเนี่ย
เอามิราคิลัสมาซะ
หมอหนักต่างหากที่อยากได้มิราคิลัสแล้วคุณล่ะซาฟารีคุณต้องการอะไร
ก็เหมือนทุกคนพรไงใครๆก็มีเรื่องที่อยากขอถูกไหม
ซาฟารีเธอคิดจะทำอะไร
ให้ฉันพูดความจริงไหมล่ะ ฉันก็ว่างั้น ฉันจะไปเอาพรนั่นมาเอง
แต่มันจะมีผลตามมานะ
ฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
มีสิคุณจะเสียทั้งตัวตนและคนที่คุณรักไปคุณจะเสียคนที่รักคุณไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงยังมีคนที่รักคุณอยู่เสมอนะ
ฉันทำลายอาวุธเธอหมดแล้ว ไม่มีของที่ประสานอาคูมาแล้ว เหลือแต่ชุดเธออย่างเดียว
ชุดเหรอถ้าของที่ประสานอาคูมาไม่อยู่กับเธองั้นมันก็ต้องมาจากที่ที่เธอมา
เรายังไม่รู้เลยว่าเธอเป็นใคร
ถ้าเป็นอย่างนั้น ลัคกี้ชาร์ม ขวดน้ำหอมเหรอ ของที่ประสานอาคูมาไว้ต้องอยู่ในคฤหาสน์อาเกรสแน่
ฮะเดี๋ยวนะนายคิดขึ้นมาได้ไง
น้ำหอมไงกาเบรียลอาเกรส ลงตัวเป๊ะเลย รู้ไหมว่าเธอคิดแผนแปลกประหลาดมาตั้งกี่ครั้งทั้งจากหม้อน้ำนกหวีดหรือแม้แต่สำรับไพ่คิดออกโดยที่ไม่บอกอะไรฉันเลยแต่วันนี้เธอต้องเชื่อใจฉันเชื่อฉันไหม
ฉันต้องเชื่อนายอยู่แล้วสิไปฉันจัดการซาฟารีเอง ฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย